วิธีเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าในแชท Messenger เราสามารถนำเสียงที่ชอบมาตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าได้ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้เข้าไปที่แชท Messenger เสร็จแล้วกดขีด3ขีดทางด้านซ้ายบน กดฟันเฟืองการตั้งค่า เสร็จแล้วให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง และกดการแจ้งเตือนและเสียง เข้ามาแล้วนะครับ กดเสียงเรียกเข้า เมื่อเข้ามาที่หน้าเสียงเรียกเข้าแล้วนะครับ ในหน้านี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าเป็นเสียงไหน เวลาที่เรากดเลือกนะครับ มันก็จะมีเสียงให้เราฟัง ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบเสียงไหนก็สามารถกดเลือกเสียงนั้นจากหน้านี้ได้เลยนะครับ ถ้าเจอเสียงที่ชอบแล้วนะครับ และเลือกแล้วเพื่อนๆนะครับ สามารถกดย้อนกลับในหน้านี้ เสร็จแล้วก็สามารถใช้เสียงที่เราได้เลือกไว้เป็นเสียงเรียกเข้าใหม่ในแชท Messenger ได้เลยนะครับ โอเคครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะนำเสียงที่ชอบมาตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าในแชท Messenger ก็สามารถทำได้นะครับ ขั้นตอนนั้นนะครับก็ง่ายๆเลย ก็ให้เพื่อนๆนะครับออกจากหน้าแชท Messenger ก่อน เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปดาวน์โหลดเสียงที่ชอบมาไว้ในมือถือของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะบันทึกเสียงลงในมือถือ เพื่อจะนำเสียงนั้นมาตั้งเป็นเสียงโทรเข้าใน Messenger ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเรานะครับได้เสียงที่ต้องการแล้ว ให้มาตั้งค่าตามนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับให้เพื่อนๆไปหาตัวจัดการไฟล์ในมือถือของเพื่อนๆตัวนี้นะครับมือถือแต่ละรุ่นของ Android มันจะมีหน้าตาที่แตกต่างกันเนาะหลักๆแล้วนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปที่เขียนว่าไฟล์ ตัวจัดการไฟล์ ไฟล์ของฉันประมาณนี้เนาะถ้าเจอแล้วนะครับให้กดเข้าไป กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เสียง หรือว่าเพลงประมาณนี้นะครับ ให้กดเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเจอเสียง หรือว่าเพลงที่ได้โหลดมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดจิ้มค้างไว้ไปที่เสียงเพลงนั้น เสร็จแล้วนะครับ ให้กดคัดลอก ถ้าไม่เจอคัดลอกนะครับ ก็ลองกดเพิ่มเติมดูนะครับ มันอาจจะเจอคัดลอกขึ้นอยู่ในเพิ่มเติม ถ้าเจอคัดลอกแล้วนะครับ ก็ให้กดคัดลอก เสร็จแล้วนะครับ มันจะเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่จัดเก็บข้อมูลของโทรศัพท์ พื้นที่เก็บข้อมูล ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหาโฟลเดอร์ที่เขียนว่า Ringtone จะเป็นภาษาอังกฤษก็เลื่อนหาจนเจอเลยนะครับ แต่ถ้าไม่เจอนะครับ ก็ลองกดค้นหาตรงนี้ และพิมพ์ภาษาอังกฤษว่า Ringtone เข้าไปได้นะครับ และในกรณีที่ไม่เจอจริงๆนะครับ หรือว่าไม่มีริงโทน ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้เพื่อสร้างโฟลเดอร์ใหม่ เสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ว่า Ringtone เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ตามนี้เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับมีโฟลเดอร์ริงโทนแล้ว ให้เรานะครับกดเข้าไปที่ริงโทน กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดวางในโฟลเดอร์นี้ โอเคครับ เมื่อเรานะครับวางเสียงในโฟลเดอร์ริงโทนแล้ว หรือว่านะครับในโฟลเดอร์ริงโทนมันมีเสียงที่เราจะตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าแล้ว ให้เราออกจากหน้านี้ และกดเข้าไปที่ Messenger เราจะค้างหน้าของการแจ้งเตือนและเสียงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปที่เสียงเรียกเข้า จากนั้นนะครับให้เลื่อนหาเสียงที่เราเพิ่มเข้ามา เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้เรากดเลือกเสียงที่เพิ่มเข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อกดเลือกแล้วนะครับ เสียงโทรเข้าในแชท Messenger ของเพื่อนๆก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงเพลงที่เพื่อนๆนะครับได้เลือกไว้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเสียงมีเพลงที่ชอบ ก็สามารถนำมาเปลี่ยนเป็นเสียงเรียกเข้าใน Messenger ได้นะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเปลี่ยนเสียงโทรเข้าในแชท Messenger หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ